เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเหมือนเคยเลยนะผมจะมาสรุปภาพรวมตู้กาชานะครับครั้งนี้จะเป็นตู้กาชาใหม่ที่จะมากลางเดือนนี้นะครับกับซีรีส์ Karakura Battle นะแน่นอนว่าซีรีส์นี้เนี่ยเป็นตัวละครจากภาคเนื้อเรื่องปกตินะครับจะเป็นภาคเนื้อเรื่องธรรมดาเลยนะก่อนที่จะเข้าภาคสงครามเลือดพันปีเนาะซึ่งตู้นี้ก็จะเป็นช่วงศึกตัดสินนะครับที่สู้กับไอเซนนะตัวละครที่มาใหม่เนี่ยจะเป็นในส่วนของสตาร์คแล้วก็ฮาริเบลนะครับสองเอสปาดานะเป็นร่างก่อนปลดปล่อยดาบนะครับนี่จะเป็นเวอร์ชันแรกของฮาริเบลนะครับที่ไม่ได้เป็นร่างปลดปล่อยดาบที่มารูปแบบตัวละครห้าดาวนะซึ่งเป็นร่างแรกเลยเกมเปิดมาจะสิบปีแล้วนะเนี่ยเข้าสู่ปีที่สิบละฮาริเบลร่างที่ไม่ปลดปล่อยดาบมาเพิ่งจะมีแค่เวอร์ชันนี้เวอร์ชันแรกที่เป็นห้าดาวนะครับในส่วนของตู้กาชานี้แน่นอนว่าตู้กลางเดือนเนี่ยจะมีแค่ตู้หลักนะครับไม่มีตู้แยกแต่ใดๆเลยนะแล้วก็ตู้นี้จะมาตั้งแต่วันที่สิบเก้ามีนาบ่ายสองโมงนะครับอยู่จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาก่อนบ่ายสองโมงถ้าอิงจากระยะเวลาเนี่ยมันยิงยาวจนเราได้เห็นการประกาศตู้กาชาท้ายเดือนก่อนด้วยนะครับใครที่ไม่มั่นใจจะรอดูประกาศก่อนก็ได้แต่ว่ายาวๆเลยนะครับในส่วนของ rate ตู้กาชานะครับแน่นอนว่ามันคือจุดขายของตัวละครกลางเดือนอยู่แล้วนะครับมันคือจุดขายของตู้กลางเดือนเลยนะจะมาพร้อมกับ step การันตีที่เยอะกว่าตู้ปกตินะครับคุณเปิดถึงสามก็การันตีไฮไลท์ให้เลยนะครับสามสิบสามนะครับหกสิบหกนะครับการันตีหมดเลยแล้วก็ step ที่สิบกับยี่สิบอันนี้พิเศษมากๆเพราะจะการันตีตัวใหม่นะครับคุณเปิดสิบ step คุณได้ตัวใหม่แน่นอนไม่สตาร์ก็ฮาเลเบลนะเช่นกัน step ที่ยี่สิบเหมือนกันนะครับแล้วก็ใน step ที่ยี่สิบห้าคุณจะได้ตั๋วไปเลือกอยากได้สตาร์หรือฮาริเบลนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของภาพรวมตัวละครร่วมตู้กันบ้างนะเรื่อง rate ตู้กาชาเนี่ยเราก็รู้กันอย่างดีแล้วว่า rate มันพิเศษนะสำหรับตู้กลางเดือนนะครับภาพรวมตัวละครในตู้นี้ก็มาทั้งหมดสิบสองตัวละครแบบเดิมเลยไม่มีหลุด rate นะครับซึ่งภาพรวมตัวละครในตู้เนี่ยก็ดูดีระดับหนึ่งนะมีบางตัวละครที่ผมมองว่าอยู่ในระดับหวือหวาพอๆกับตัวละครใหม่เลยก็ว่าได้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละคนทำอะไรได้บ้างนะครับเริ่มที่คนแรกกับอุนคิโอล่านะครับอุนคิโอล่าร่างนี้ถึงหน้าตาจะดูพิเศษนะครับคือการออกแบบเนี่ยมาดูพิเศษก็จริงแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ตัวละคร limited นะเป็นตัวละครที่ออกจากตัวได้เช่นกันนะครับอุนคิโอล่าเวอร์ชันนี้ก็เป็นตัวละครเอาไว้เล่นคอนเทนต์ต่างๆนะครับไม่ได้มีช่วยในการฟาร์มภาพรวม gameplay ถือว่าดูดีใช้ได้ระดับหนึ่งความแรงใช้ได้ระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้แรงมากถ้าเกิดเทียบตัวละครยุคใหม่แต่ก็พอมี damage อยู่นะครับหน้าที่หลัก คือณปัจจุบันเนี่ยยังเอาไปเคลียร์คอนเทนต์ระดับยากเนี่ยผมมองว่ายัง มันไม่ได้แบกแล้วนะครับมันไม่ได้แบกแล้วมันต้องใช้เพื่อนร่วมทีมนะพวกตีกงตีกิวเนี่ยสำหรับคนที่ไม่มีจริงๆอาจจะเอาอุนคิโอล่าเป็นทางเลือกในการตีกิวเอสปาดาในการตีกิวฮอลโลระยะไกลอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าถ้าคุณจะหวังว่าให้ตัวนี้เนี่ย damage มันจัดจ้านแบกเท่ากับตัวละครยุคสมัยใหม่เลยเนี่ยไม่ได้นะครับยังไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นแต่ก็พอเล่นได้ระดับหนึ่งนะครับต่อมากับยูรุจินะครับยูรุจิจะเป็นตัวละครช่วยในการฟาร์มน้ำหอมนะครับนอกจากการฟาร์มน้ำหอมตัวของเธอยังมี skill buff ในส่วนของ skill ที่ สอง อีกด้วยนะสามารถไปช่วย super buff ได้แล้วก็ช่วยในการฟาร์มได้นั่นเองนะครับแล้วก็ลิลิเน็ตลิลิเน็ตนี่ดูเฉยๆสุดเลยเพราะว่าไม่มี ability ในการช่วยฟาร์มใดๆทั้งสิ้นเลยนะเป็นตัวละครธรรมดาธรรมดาเลยนะครับแล้วก็อิจิโกะนะครับอิจิโกะเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวละครที่มี damage นะครับ damage ก็จะเป็นในเรื่องของ Boost เอช พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เบิ้ล hit skill บวกสองนะ gameplay อาจจะไม่ได้แบบ smooth มากนะแต่ภาพรวมก็ไม่ได้แย่นะครับตัวของอิจิโกะเนี่ยยังใช้งานในการลง Limit Breaker Quest ได้ด้วยนะเป็นแบตเตอรี่ให้ตัวละครสีเขียวนะครับช่วยในการวน cooldown skill ได้เพราะว่า ability ของอิจิโกะเวอร์ชันนี้จะมีในส่วนของการรี cooldown เมื่อผ่านฉากสู่ field สำหรับตัวละครสีเขียวทั้งปาร์ตี้เลยนะครับก็เอาไปใช้งานในบางครั้งได้เวลาลงดัน Limit Breaker Quest นะครับแล้วก็คนต่อมากับอาบิลาม่านะสำหรับอาบิลาม่าในเวอร์ชันนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่เอาไว้ killer หัวหน้าหน่วยระยะประชิดนะครับในการตีกิวเลยนะครับมี ability ในการตีกิวพร้อมนะณปัจจุบันไม่ใช่ตัวละครที่ดีที่สุดในการตีกิวหัวหน้าหน่วยระยะประชิดสำหรับสายโจมตีปกติก็จริงแต่ก็ยังคงพอใช้งานได้อยู่นะครับ ถัดมากับสกิชิมะนะครับสำหรับสกิชิมะในเวอร์ชันนี้เนี่ยจะออกแบบมาคล้ายๆกับอาบิรามะเลยเป็นตัวละครที่ช่วยในการตีกิวแต่ว่าตัวของสกิชิมะเนี่ยจะเป็นการตีกิวหน่วยศูนย์ระยะประชิดนะครับเหมือนกันนะไม่ได้เป็นทางเลือกแรกเหมือนอาบิรามะแล้วนะครับแต่ว่าณปัจจุบันก็ยังพอเอาไปใช้งานได้อยู่ในการตีกิวนะครับ แล้วก็ถัดมากับฮินาโมริฮาโลวีนนะครับตัวของฮินาโมริเนี่ยจะเป็นตัวละครช่วยฟาร์มนะออกแบบมาช่วยฟาร์มเลยภาพรวม gameplay นะครับ gameplay ไม่ได้ดูแย่แต่ก็ไม่ได้ดู smooth ขนาดนั้นนะครับ damage ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับไม่ได้แรงอะไรมากนะก็เป็นตัวละครที่เอาไว้ช่วยฟาร์มนั่นแหละนะครับสำหรับฮินาโมริเนาะแล้วก็ถัดมานะครับกับยามาโตะเกนริวไซนะครับตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าภาพรวมดูดีไม่แพ้ตัวละครใหม่เลยนะครับยามาโตะเนี่ยจะเป็นตัวละครช่วยในการตีกิวเผ่ามนุษย์ระยะประชิดนะเป็นสายโจมตีปกติ ability เป็น ability ตีกิวยุคใหม่เลยมีโบนัสในการกำจัดศัตรูด้วยนะยิ่งกำจัดศัตรูก็ยิ่งเก่งขึ้นนั่นเองนะครับภาพรวมผมมองว่าเป็นตัวที่ดีเลยดีไม่แพ้สองตัวหน้าตู้ด้วยนะครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยตัวละครที่ช่วยในการ killer เผ่ามนุษย์ระยะประชิด เก่งๆเลยนะมันหาได้ค่อนข้างน้อยนะครับยิ่งสายโจมตีปกติเนี่ยน้อยมากมียามาโตะตัวนี้แหละที่หวือหวามากๆนะครับคือได้มาสามารถใช้งานได้จริงสำหรับยามาโตะกินริวไซเวอร์ชันนี้นะครับแล้วก็คนต่อมากับอุโนฮานะเลสึนะอุโนฮานะเวอร์ชันนี้เหมือนยามาโตะเลยครับไม่น้อยหน้ากว่าตัวละครใหม่สองคนนะตู้แน่นอนนะเพราะว่าอุโนฮานะเนี่ยจะเป็นตัวละครเอาไว้ตีกิวเผ่าควินซี่ระยะไกลนะเป็นสายโจมตีปกติเหมือนกันนะครับซึ่งการตีกิวควินซี่ระยะไกลเนี่ยตัวเลือกมันน้อย มากๆนะอุโนฮานะเนี่ยเป็นตัวละครตีกิวที่ดีที่สุดแล้วสำหรับการตีควินซี่ระยะไกลกับตัวละครสายโจมตีปกตินะครับไม่มีใครดูดีกว่าเจ๊แกแล้วนะซึ่งไอ้เผ่าควินซี่โจมตีระยะไกลเนี่ยในการตีกิวตัวละครมันน้อยมากๆตามที่ผมบอกเลยนะแล้วก็ถัดมากับอุคิตะเกะนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครสายฟาร์มเช่นกันนะครับซึ่งภาพรวม gameplay หรือความแรงเนี่ยก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากแต่ก็พอใช้งานได้อยู่สำหรับอุคิตะเกะนะออกแบบมาช่วยฟาร์มเป็นหลักนั่นเองนะครับและต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวละครหลักกันบ้างนะครับเรามาเริ่มที่คนแรกเลยกับสตาร์กนะสำหรับสตาร์กเนี่ยจะเป็นเผ่าอารันคาเอสปาดาครั้งนี้ออกแบบเป็นสีม่วงอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยครั้งนี้จะเป็นสาย skill นะค่า เอส พี ไม่ขี้เหร่เลย เก้าร้อยห้า หน่วยที่เลเวล สองร้อย นะครับตัวของสตาร์กจะเป็นผู้สังหารยมทูตนะครับสามารถตียมทูตได้แรงขึ้นเนาะถ้าไม่ตายสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยติดอ่อนแรงได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ลิงก์ลิงก์ของสตาร์กจะเป็นในเรื่องของเพิ่มความแรงถ้าไม่ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยและในส่วนของ skill passive ที่เจ้าตัวได้รับนะครับจะมีในเรื่องของลบเชิญบวกหนึ่งรอบนะครับหนึ่งครั้งสิผมใช้คำว่าหนึ่งรอบมันดูแปลกๆ <laughs> ลบเชิญบวกหนึ่งครั้งนะครับความกว้างของ skill กว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ติดยกเลิกการ์ดศัตรูด้วยสามารถตีใส่ศัตรูที่การ์ดแบบทะลุไปได้เลยนะครับและในส่วนของ ability ที่เจ้าตัวได้รับนะครับอย่างแรกความแรง skill เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ hit skill บวกถึงสองด้วยกันแล้วก็ความแรงทำให้ตายแรงขึ้นอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไปรวมกับลิงก์จะกลายเป็น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ability ต่อมาเป็น ability ที่ดีเลยนะส่งผลทั้งทีมทั้งปาร์ตี้เลยนะครับใครที่เป็นตัวละครสีม่วงในปาร์ตี้ของเราเนี่ย damage จะรุนแรงขึ้นเมื่อโจมตีใส่ตัวละครที่ติดสถานะผิดปกติอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้ตามที่บอกส่งผลให้กับตัวละครสีม่วงทั้งปาร์ตี้ของเราเลยและยังมีในส่วนของลดค่าป้องกันอีกด้วยนะครับความสามารถนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อศัตรูถูกการโจมตีจากท่าไม้ตายของเรานั่นเองนะถ้าเกิดศัตรูถูกการโจมตีจากท่าไม้ตายของเราเนี่ยจะถูกลดค่าป้องกันไปนะครับ โอกาสโจมตีใส่ตัวละครมุดดิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้น monster ที่มุดดินอยู่จะไม่สามารถหลบการโจมตีของสตาร์กได้นั่นเองเนาะติดลด cooldown skill ให้ด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวของสตาร์กเป็นตัวละครช่วยฟาร์มนะเจ้าตัวจะฟาร์มน้ำหอมเล็กแล้วก็น้ำหอมใหญ่นะครับน้ำหอมเล็กสีส้มห้าขวดน้ำหอมใหญ่สีส้มสิบขวดนั่นเองก็เป็นตัวละคร drop สองอย่างซึ่ง น้ำหอมใหญ่จะ drop ในปริมาณที่เยอะที่สุดเลยก็คือบวกสิบขวดนะครับเมื่อทำศัตรูติดสถานะผิดปกติสตาร์คจะได้ boost เอช พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่งอีกด้วยนะครับก็ double hit บวกสองคู่กับ boost เอช พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่กลักนะก็ถือว่าได้ความแรงมาค่อนข้างจะเต็มที่นะครับแล้วก็สุดท้ายเพิ่มโอกาสให้ตัวละครสีส้มติดสถานะผิดปกติได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับภาพรวมถือว่าดูดีระดับหนึ่งสำหรับตัวละครตามเนื้อเรื่องปกติที่เป็นตัวละครที่แบบไม่ใช่ limited นะแล้วก็เป็นตัวละครฟาร์มนะซึ่ง ตัวละครฟาร์มเนี่ยส่วนมากเราดูของที่เจ้าตัวเขา drop นะว่าเขา drop อะไรบ้างซึ่งสตาร์ค drop น้ำหอมใหญ่น้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่ได้จำนวนที่เยอะนะภาพรวมผมมองว่าก็เป็นตัวละครฟาร์มที่ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของความแรงผมมองว่ามันก็แรงและสำหรับตัวละครช่วยฟาร์มนะซึ่งสตาร์คสามารถเอาไปทดแทนได้นะเผื่อเพื่อนๆไม่มีตัวละครตีกิวนะครับแต่ตามที่บอกนะว่าตัวนี้เปิดมาเพื่อฟาร์มนะไม่ใช่ใช้ผิดจุดประสงค์นะแบบเปิดมาเพื่อเอามาตีกิวเพราะผมบอกว่าเอาไปทดแทนได้นะตัวทดแทนก็คือตัวทดแทนนะครับมันไม่ใช่ตัวหลักตัวทางเลือกเบอร์หนึ่งอะไรอยู่แล้วนะอ่ะเดี๋ยวไปดู gameplay กันว่า gameplay จะเป็นยังไงบ้างสำหรับสตาร์คนะครับ มาเริ่มกันที่การโจมตีปกตินะการโจมตีปกติเป็นการโจมตีระยะประชิดสี่ครั้งด้วยกันนะครับเออจริงๆผมชอบรูป art สตาร์ครูปนี้นะในส่วนของอ่าร่างทั่วไปเนี่ยนะรูป art รูปนี้เท่เลย skill ที่หนึ่งเป็นการยิงเซโร่ไปข้างหน้านะครับนี่ยิงไปแบบนี้เลย อ่าก็ตามในการ์ตูนนะการ์ตูนก็ยิงแบบนี้แหละไม่ตั้งท่าท่าสองเป็นการพุ่งไปข้างหน้าแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะแต่ว่าความกว้างก็จะกว้างกว่า skill ปกตินิดหนึ่งสำหรับไอ้พวก skill พุ่งที่เป็น skill หนึ่งนะอ่าแต่อันนี้เป็น skill สองมันก็จะมีความกว้างหน่อยนะครับแล้วก็ skill สามทั้งจอนะครับอ่าเป็นในส่วนของการโจมตีทั้งจอนั่นเอง นี่ ต่อมาเรามาดูในส่วนของแอนิเมชันทำไมตายกันบ้างนะครับ โอ้โชว์ number หนึ่ง ถ้าไม่ตายจริงๆคือ ดูไม่เท่เลย <laughs> แล้วเป็นอะไรกับตึกก็ไม่รู้นะไอ้พวกเอสปาดาเนี่ย <laughs> แล้วก็คนต่อมากับฮาริเบลนะสำหรับฮาริเบลในเวอร์ชันนี้จะเป็นเผ่าอารันคาแล้วก็เอสปาดาเช่นกันนะครับออกแบบเป็นตัวละครสีส้มซึ่งมาครั้งนี้จะเป็นสายโจมตีปกตินะค่า เอ ที เค แปดร้อยสิบเก้า หน่วยที่เลเวลสองร้อยนะครับแล้วก็ตัวของฮาริเบลเวอร์ชันนี้จะเป็นผู้สังหารมนุษย์อีกด้วยนะตีมนุษย์ได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนของทำให้ตายนะครับก็สร้างความเสียหายเฉยๆนะตัวของฮาริเบลไม่มีสถานะผิดปกตินะครับในส่วนของลิงก์จะเป็นในเรื่องของเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติสูงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะและในส่วนของความสามารถของ skill passive จะเป็นในเรื่องของลบเชิญบวกหนึ่งครั้งความกว้างการโจมตีปกติกว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับหลบหลีกความเสียหายจากเผ่ามนุษย์ได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็มีโอกาสครึ่งหนึ่งที่จะไม่โดนความเสียหายจากเผ่ามนุษย์เวลาโดนโจมตีนั่นเองนะครับในส่วนของ ability ที่ตัวของฮาริเบลได้รับนะครับอย่างแรกความแรงโจมตีปกติแรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าไปรวมกับลิงก์จะเป็น ส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮาริเบลติด super armor มาให้ด้วยทำให้ตัวเธอเวลาโดนโจมตีจะไม่ล้มไม่ชะงักนั่นเองนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ barrier ตอนเริ่มต้นเกมบวกสิบเพราะฉะนั้นเวลาคุณเอาไปตีกิลในช่วงต้นเกมคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าฮาริเบลจะโดน damage นะเพราะว่ามี barrier ช่วยคุ้มครองสิบฮิตด้วยกันนะครับยกเลิกการศัตรูนะสามารถตีทะลุตัวละครที่กาดได้นั่นเองแล้วก็ไม่ติดแช่แข็งแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถไปยืนแช่บ่อน้ำแข็งได้เลยนะครับลดความเสียหายที่ได้รับด้วย สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะพร้อมกับเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหาร สามสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนถ้าไปตีกิวจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความแรงการโจมตีระยะไกลแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไปตีกิวจะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเบิ้ลฮิตโจมตีปกติบวกหนึ่งแต่ถ้าไปตีกิวจะเป็นบวกสองนั่นเองแน่นอน ability ตีกิวมาครบสามอย่างเลยแล้วก็สุดท้ายเป็น ability ที่ดูดีเลยนะครับทีมปาร์ตี้นะเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติให้ สิบเปอร์เซ็นต์ แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริงแต่คุณลองสังเกตดีๆว่ามันไร้เงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นคือไม่มีเงื่อนไขใดๆเลยนะคุณสามารถไปเพิ่มให้ทุกตัวละครที่อยู่ในปาร์ตี้ของคุณนะครับภาพรวมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดูดีนะสำหรับฮาริเบลเป็นตัวละครช่วยในการตีกิวเผ่ามนุษย์นะครับซึ่ง การตีกิวเผ่ามนุษย์ระยะไกลเนี่ยตัวเลือกมันก็ค่อนข้างน้อยเช่นกันนะครับไอ้พวกเผ่ามนุษย์เผ่าควินซี่เนี่ยตัวเลือกมันน้อยอยู่แล้วนะมีตัวละครพวกนี้ติดเอาไว้เนี่ยมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งยกเว้นว่าคุณผ่านแบบชิวๆอยู่แล้วคุณมีทางเลือกอยู่แล้วนะครับถ้าคุณมีทางเลือกคุณมีตัวผ่านคุณสบายบืออยู่แล้วเนี่ยตัวละครพวกนี้อาจจะไม่ได้น่าสนใจแต่ถ้าคุณขาดตัวละครช่วยตีกิวจริงๆฮาริเบลถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ gameplay ของเธอกันดีกว่าว่าภาพรวม gameplay ในเวอร์ชันนี้จะออกแบบมาดูดีหรือเปล่านะครับมาเริ่มที่จุดขายของเธอนะครับก็คือการโจมตีปกตินะการโจมตีปกติเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับปล่อยเป็นคลื่นกว้างๆแบบนี้สี่รอบนะผมก็ถือว่าโอเคนะครับแอนิเมชันมันหลอกตาหรือเปล่ามันดูกว้างกว่าปกติไหม <laughs> เออ skill หนึ่งนะครับโจมตีไปข้างหน้าระเบิดต้มแบบนี้นะครับอืมก็ skill ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วนะสายโจมตีปกติ damage skill ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับ skill สองปล่อยไปข้างหน้า อันนี้เนี่ย ตอนไปเล่นมันอาจจะทำ monster แตกแถวได้นะเออผมไม่ค่อยชอบเหมือนกัน <laughs> ผมอยากให้ skill มันแคบๆโง่ๆอ่ะ <laughs> ไม่อยากให้มันแย่งการออก skill นะเออ skill สามก็โจมตีไปข้างหน้าแบบกว้างๆนะแบบนี้เลย นะภาพรวม skill ก็เฉยๆนะไม่มีอะไรมากนะครับและในส่วนของแอนิเมชันถ้าไม่ตาย นี่ ปึ๊บก็ว่าทำไมโทชิโร่ตกใจ <laughs> ดูเลขสามของเขาสิเออนะถ้าไม่ตายโจมตีนะโจมตีตึกอีกแล้วนะครับไม่รู้ว่าโมโหอะไรมาถึงไปลงที่ตึกกัน สรุปภาพรวมตู้กาชา Karakura Battle ในครั้งนี้นะครับผมมองว่าภาพรวมตู้นี้เนี่ยคนเอาตัวละครมาใส่เนี่ยค่อนข้างฉลาดเลยนะครับเพราะว่ามีการยัดตัวละครอย่างเกนริวไซกับอุโนฮานะเข้ามาด้วยนะครับเอาเข้าจริงๆเนี่ยตัวละครมันก็ character ไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะครับแล้วก็เป็นตัวละครตามเนื้อเรื่องปกติด้วยความน่าสนใจเนี่ยมันจะน้อยกว่าพวกตู้ limited อยู่แล้วนะครับแล้วก็ความเก่งกาจมันไม่ได้ mass มากขนาดนั้นนะครับมันไม่ได้เข้าถึงทุกคนขนาดนั้นผมมองว่าเป็นตัวละครใช้งานเสริมนะครับในเรื่องของการตีกิวต่างๆอะไรพวกนี้นะครับแน่นอนว่าหลายคนจะให้ค่ากับสาย skill มากกว่าในการช่วยตีกิวเพราะว่าสายโจมตีปกติเนี่ยมันช่วยได้ก็จริงแต่มันไม่ได้เก่งพอที่จะแบบหนึ่งทับห้าพาแบก Nightmare ได้เพราะว่ามันมีสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เพราะเวลาเราใช้เนี่ยเราจะมักปล่อยให้ เอ ไอ ควบคุมใช่ไหมเราไม่สามารถไปดึงประสิทธิภาพมันได้เต็มร้อยขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับคนส่วนมากเลยไม่ได้สนใจเรื่องสายโจมตีปกติสักเท่าไหร่นะครับแต่เอาเข้าจริงเนี่ยถามว่าตัวละครพวกนี้มันช่วยได้ไหมมันช่วยได้นะครับแล้วตู้นี้เนี่ยความโดดเด่นผมมองว่าสองคนหน้าตู้ก็โดดเด่นนะแต่ว่าตัวละครร่วมตู้ตามที่บอกอุโนะฮานะกับเกนริวไซก็โดดเด่นนะครับเพราะว่าไอ้สามตัวเนี้ยผมมองว่าเท่าๆกันเลยฮาริเบลอุโนะฮานะปู่เนี่ยคือเป็นตัวละครที่มันช่วยในการตีกิวซึ่งเผ่าที่เขาตีเนี่ยเผ่าที่เขาสังหารเนี่ยมันหาตัวละครทดแทนค่อนข้างยากนะครับอย่างฮาริเบลถ้าเกิดคุณผ่านการตีกิวมนุษย์ระยะไกลอยู่แล้วคุณก็ไม่ต้องสนใจนะครับแต่ถ้าคุณไม่มีคุณไม่ผ่านฮาริเบลช่วยได้นะควินซี่ระยะไกลเนี่ยอุโดฮานะช่วยได้มนุษย์ระยะประชิดเกนริวไซช่วยได้ส่วนสตาร์คผมมองว่าเป็นตัวละครช่วยฟาร์มนะเป็นของเสริมนะเพราะว่าถ้าจะออกเป็นสายโจมตีปกติล้วนมาช่วยตีกิวหมดเลยมันก็จะแบบดูไม่ค่อยแตกต่างสักเท่าไหร่นะอันนี้เขาก็ใส่พวกตัวละครช่วยฟาร์มมาผสมอยู่แล้วนะครับเผื่อผู้เล่นใหม่เผื่อผู้เล่นคนไหนอยากได้ตัวละครช่วยฟาร์มอาจจะสนใจนะครับภาพรวมตัวนี้ผมเลยมองว่ามันสามารถข้ามได้นะอ่าสามารถข้ามได้นะสำหรับคนที่ไม่ได้อินหรือคนที่ไม่ได้ใส่ใจเรื่องตีกิวสักเท่าไหร่มองว่าตีกิวเราไม่ได้สนใจมากขนาดนั้นอยู่แล้วแต่เอาเข้าจริงนะในยุคนี้เนี่ยผมมองว่าคอนเทนต์ตีกิวเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ เราควรที่จะลงนะครับเราควรที่จะลงอย่างน้อยลองลงไปเถอะเอาให้มันได้เท่าที่สุดเท่าที่ทำได้เพราะว่ามันมีการแจกเพชรถ้าคุณคุณตีผ่านระดับ Nightmare เนี่ยคุณได้เพชรเยอะเลยนะครับผมจะไม่ได้ว่าได้เท่าไหร่แต่น่าจะได้เกินห้าสิบนะในการผ่าน Nightmare แบบรวมผ่าน X ตรง X ตาด้วยมันน่าจะได้ประมาณ ห้าสิบ หกสิบ ประมาณนั้นเลยนะผมจำไม่ค่อยได้ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่ามันได้เยอะจริงๆนะผมเลยมองว่าการที่คุณผ่านการตีกิวเอาไว้เนี่ยตั้งแต่เนิ่นๆมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสรุปภาพรวมตู้กาชาครั้งนี้นะใครที่จะเปิดก็ขอให้โชคดีนะโดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมไม่น่าได้เปิดเพราะว่าคอนเทนต์ต่างๆพวกนั้นผมผ่านอยู่แล้วนะครับเลยไม่ได้คิดที่จะมาหาเพิ่มอะไรพวกนี้นะครับถ้าเพื่อนๆติดปัญหาเรื่องการตีกิวตามที่ผมบอกก็ตัวละครทุกนี้ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจเลยนะครับก็ลองหยอดกันดูก็ได้สักสามสักหกอะไรว่าไปขึ้นอยู่กับความต้องการของเพื่อนๆนะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกันไว้ด้วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องของผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ